แต่เราไงกับทีมนี้ดีวะโบโบเราจะ run ได้ทีมนี้ฮะเรามี ZOLA เป็น main ใช่ไหมโบ เราต้อง drop เลวานแล้วเหรอวะไมจี ต้อง drop เลวานเพื่อความอยู่รอดเหรอวะ ZOLA ที่ผมอีโวมาราคา 500,000 ทุกคนหวังว่ามันจะคุ้มค่านะเว้ยโบเมื่อกี้ไปลุย rival มาก็แตกโบโคพาเมอร์อยู่เหมือนเดิมทุกคน โคเมอร์อยู่เหมือนเดิมเราโฮเพิ่งเปิดได้ใหม่ให้โอกาสกลับตัวกลับใจไมจี ซัมบอตต้า brand new จาก 81 double ลุย futchamp กันทุกคนหวังว่าผมจะ W Evo นะเว้ยโบ ZOLA เกมแรก futchamp โบณเวลาตี 1ฟานได Evolution ว่ะ โอเคแชท โอ้ my god ผมเจอทีเวล่ากอดบอไบจีนั่นคือเกมแรกที่ผมเจอในวันนี้ พาเมอร์ อ้าวยังไม่เข้าเขินเลย Let's go โคพาเมอร์ Here we go โบ โอเค เราทำได้โบเปิดได้ R9 อ๋อไม่ใช่ครับของช่องแชทไม่จี เห็นโคตรดีเลยว่ะโบจริงนะ Let's go โคพาเมอร์ assist จาก ZOLA ไปจี โอเค good save กาสยัส No way no way no way ไอ้เหี้ยผมจะก็คูเลยย่าเว้ย เซ็งว่ะ น่าเบื่อว่ะโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยทีเวล่า เหี้ยน่าเบื่อว่ะไอ้สัตว์เลยผมจะให้กูคูเลยย่าแม่งไปโยนให้กองเต้ทำไมวะ อ๋อ สวัสดีครับโบอานายใครครับของสมูทครับโบไม่ใช่ของผม ของสมูทครับโบ ไม่มีแต่เขาคิดว่าเป็นของผมวะ เพราะผมลงใช่ไหม Yes Solar let's go แสดงว่าพวกนายขาดเรียนสินะ รู้เลยว่าใครขาดเรียนเมื่อวาน โอ้ แม่งเอ้ยนิดเดียว สภาพเหมือนเล่นไรวอลอยู่เลยวะ จริงนะเว้ย ผิดตัวอีกแล้ว โกยปาเป้เฮวิโกโบพาเมอร์ใจสวยพาเมอร์ใจสวยแม่จีโอ้ยผมไอ สวยเราโฮ I love you โอ้ยติดเบรกป่ะ GG โบ yes รอดมาได้โบ โบทำให้ผมรู้สึกเสียดายที่ไม่ทำพาเมอร์โคตรโคตรเก่ง นาต้องตะกี้ตะกร้าแดนบนเยอะหน่อยโบช่วงนี้ผมแบบว่าแอลอะเพราะว่าเดี๋ยว ผมเล่นแบ็กบุกสองข้างเนี่ยมั้งไมจีแบบมันๆไปเลย ไอเชีย2 4 2 1 3วะโคโลมวยนี่วะ พาเมอร์ชนได้อยู่ มาเกเล่ พาเมอร์ โซล่า เฟอร์มิน กว่าจะขึ้นมาน้องชายหน้ายิงแต่โซล่าเลยเนาะ พาเมอร์ Let's go Palmer Oh my god Let's go โบ ไม่ได้ว่ะ ตัวเลส พาเมอร์ ก็เก็บบอลไว้ กดดันเขาไว้ด้วยแบ็ค เรียบร้อย let's go โบ เอปาเป้ let's go ผมไม่เคยถือตัวแพงๆเก็บไว้เลย เฮียเราโฮ มึงเก่งในเซิร์ฟเวอร์ futchamp นี่หว่า ไอ้หนุ่ม โฟมิน ยิงเลียดโอ้โหเกือบได้ว่ะ ลืมเกือบลืมไปแล้วว่ามีโซล่าในทีมตอนนี้ นั่นไงล่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไมจี ช่วยละไอ้เหี้ย โอ้โดนเลย speed boost โอ้ยกอยมาเป้ let's go เฮีย ผมขาดชายคนนี้ไม่ได้ โอ้โซล่า โอ้ย โอ้ยเชย แม่ง ไม่ต้องมีจังหวะแบบนี้จุดเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยคลายความกดดันเลยนะเว้ยมันสายอีกแล้วอะ โอ้โหโซล่าข้อเสียเลยคือโคตรบางเลยบอ ตึงไหมเก่งแต่บางไหมจี ข้อเสียเลยแล้วก็เท้าสี่ด้วย เฮ้ยผมฟาวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย กูฟาวอะไรกูเป็นฝ่ายบุกแท้ๆ GG บอ GG GG โอ้ my god ดีกัสยาช่วยไว้ผลบอลเมื่อคืนเป็นไงบ้างโบโบเอาลีกไหนอะโบโบพิมพ์ไม่บอกลีกเลยลีกไหนไม่จี แล้วริเวอร์อะโบริเวอร์เพจอะโบลีกอาร์เจนฮะ โบไปถึงริเวอร์เพจลีกอาร์เจนนะ ผมเจออาร์นายบอโบ โนนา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 นะ โอ้ ทามอต้าโคตรเร็ว Let's go Solar here we go บอ Let's go เอ็มบัปเป้ โอเลยเอา GG โอ้ my god ไอ้เหี้ยผม sweaty ทุกเกมเลยว่ะโบ คิดในแง่ดีโบก็ผ่านมาได้เออคิดในแง่ดีก็ผ่านมาได้โบเดเบกคุ้มไหมผมเฉยๆครับแชท ผมเฉยๆนะของจริงมาแล้วโบวิธีการเล่นเขาต่างจากครึ่งแรกไปเลยอะถ้าแต่ไปปรับแท็กติกมาให้ pace มากขึ้นมั้ง ผมเล่นกับทีมที่ pace ดุๆไม่ค่อยเก่งไหมจี โกยบาเป้อ๋อโกโบ โบเชื่อป่าวว่าแบบว่า ผมทำอย่างนั้นอะตั้งนานแล้วไหมผมเคยเพิ่งเคยทำผ่านครั้งแรก Let's go Solar Here we go โบมาแล้วว่ะ500,000ที่เราจ่าย Here we go โคพาเมอร์ Go โคพาเมอร์โบ Here we go Here we go Solar Let's go โบ Let's go Solar เหลือแร่ไปจีเหลือแร่ ช่วงนี้เกมหน่วงมากเปิดได้เจอหลาดจะลื่นไหม โบพูดงี้โบอยากโดนทัวร์เหรอ เออว่ะไอ้เหี้ยผมนึกออกแล้วมันมี TikTok นี่ว่ะไอ้เหี้ยผมเคยถ่าย TikTok อยู่แล้วแบบว่าไอ้เหี้ยแบบคนแม่งไลฟ์บอลแบบกระจุยกระจายแม่งโคตรบ้าเลย TikTok อะ แต่ก็ต้องดูแบบแนวตั้งไปจีเหี้ยโคตรแอล โกยปะเป้ Let's go Solar here we go บ Let's go Let's go Solar Go Solar here we go บ Go Solar let's go Let's go Solar hat trick ว่ะ Let's go โบ Solar on fire ว่ะแมตช์นี้ ไอ้เหี้ยแมตช์นี้ง่ายสุดตั้งแต่เล่นมา ถ้าไม่นับไอ้คนโดนใบแดง แมตช์นี้ง่ายสุด เอาว่ะเมื่อกี้โซล่าตอบแทนเราค่ะโบโบเมื่อกี้โซล่าตอบแทนเราอะ ดีมากดีมากโซล่าทำดีมาก โซล่าทำดีมาก เฮ้ยโบผมบอกให้ว่าอาราโฮเซิร์ฟเวอร์ futchamp มันคนละคนกับ futchamp ไอ้นี่เว้ยมันคนละคนกับเซิร์ฟเวอร์ไอ้นี่ไหมจีมันคนละคนกับเซิร์ฟเวอร์ Rival เว้ยไอ้เหี้ยอาราโฮ futchamp real deal ไหมจี
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.